สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมตั๊กนภัสกรกับรายการถึงพริกถึงขิงครับท่านผู้ชมครับ ผมยืนเกาะบันไดอยู่เนี่ยท่านผู้ชมคงสงสัยครับว่าผมขึ้นมาทำอะไรมีผลไม้ชนิดหนึ่งครับอยู่ในถุงกระดาษสีน้ำตาลผมขออนุญาตลงไปก่อนแล้วกันครับผมค่อนข้างไม่ค่อยถูกความสูงสักเท่าไหร่นะครับ เฮ้ยโธ่โอเคครับ อ่าแล้วครับ <coughs> เดี๋ยวไปหาผู้เชี่ยวชาญก่อนครับ ช่วงถึงรถถึงแหล่ง ครับท่านผู้ชมครับนี่เราก็กลับมาสู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับก็พอจะทราบนะครับว่ามันคือต้นกระท้อนนะครับท่านผู้ชมครับผมก็ขอแนะนำให้รู้จักผู้ที่มาให้ความรู้เราเรื่องของกระท้อนเลยดีกว่าครับสวัสดีครับขอแนะนำครับ
สวัสดีค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับขอแนะนำครับคุณขวัญเมืองอู่พยัคฆ์นะครับซึ่งเป็นเจ้าของนี่ครับสวนกระท้อนนะครับพูดถึงกระท้อนก่อนกระท้อนเนี่ยมีกี่สายพันธุ์ครับ
อ๋อกระท้อนนี่มี พันธุ์ปุยฝ้ายพันธุ์อีล่าพันธุ์ทับทิมพันธุ์นิ่มนวล
โอ้เยอะเนาะ
แล้วก็ทองกำมะหยี่มีทับทิม
ทับออทับทิม
ทับทิมอีกค่ะพันธุ์ทับทิม
ลูกลูกจะต่างกันเล็กใหญ่ต่างกัน
ลูกจะต่างกันใช่ค่ะคือใหญ่สุดคือพันธุ์อีล่า
ที่เขานิยม อ๋อเหรอครับ
ค่ะพันธุ์ใหญ่สุดคืออีล่า
คือปกติในความรู้ผมค่อนข้างน้อยมากเลยนะครับคือได้ยินได้ยินคนจะพูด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 มากเลยปุยฝ้าย
ใช่
ไปที่ไหนคนก็จะพูดถึงปุยฝ้าย
ปุยฝ้ายมันอร่อยสุดเนี่ยค่ะคือเนื้ออร่อยสุดคืออีล่าในปุยหวานแต่เนื้อเขาจะแข็งแต่ลูกเขาจะใหญ่
อืมแล้วต้อง อืม เดี๋ยวเขาใหญ่
ลูกเขาใหญ่ใหญ่พอทุกพันธุ์เลยค่ะ
แต่นี่เรายืนอยู่ตรงนี้นี่เป็นพันธุ์
พันธุ์อีล่าค่ะ
อีล่านะครับอี
ปุยฝ้ายหมดไปแล้วเหลือแต่อีล่า
อ่าปุยฝ้ายหมดไปแล้วนะครับช่วงนี้เขาเก็บหมดไปแล้วเราดูอีล่าไปก่อนนะฮะ
ค่ะ
ต้นกระท้อนเนี่ยมันปลูกเลี้ยงดูแลยากมากแค่ไหนครับ
ดูแลยากเหมือนกัน
เราเริ่มปลูกตั้งแต่กี่ปีมาแล้วครับอันนี้
อันต้นนี้นี่ประมาณสิบ สิบกว่าปีสิบสิบต้นใหญ่ใหญ่ใหญ่ขนาดนี้ก็สิบห้าปียี่สิบปีนะคะ
โอ้โหใช้ใช้เมล็ดปลูกปลูกดู
ใช่ ใช้กิ่งตอนที่บ้านจะใช้กิ่งตอนกับทาบกิ่ง
จะสังเกตได้ว่า ไม่ต้องฉีดยา
ไม่ต้องฉีดยาคือเท่าลูกมะนาวเท่าลูกส้มเนี่ยเราก็ห่อแล้ว
ห่อแล้วที่เราเห็น
ใช่ค่ะห่อห่อที่เห็นเนี่ยแหละค่ะคือใช้ถุงปูนห่อนี่นะคะเนี่ย
อ๋อฮะ
เราจะใช้แบบนี้ แล้วก็ สวมไปอย่างนี้นะคะ
ตั้งแต่เป็นลูกมะนาวนะฮะ
ใช่แล้วก็เอาตอกเนี่ยมามัดอย่างเงี้ย
ขนาดขนาดเท่าลูกส้มเขียวหวาน
เอาต้มเท่าส้ม ค่ะแล้วก็มามัดแล้วก็ใช้ได้เราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ก็เอาตอกมัดอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็อยู่ไปยาวเลย
อยู่มายันเราเก็บได้
เดี๋ยวเราเก็บระยะ
ก็ประมาณสองเดือน
ระยะสองเดือนถึงเก็บได้ทำไมถึงไม่ใช้ถุงปูนใช้ถุงธรรมดาได้ไหมฮะ
ค่ะ ถูกฝนมันมันจะมันจะเปื่อยสิถ้าไม่ใช่ถุงปูนอ่ะ
อ๋อ
ฝนแรงๆอะไรมันจะก็จะเปื่อยอันนี้มันไม่เปื่อย
ถุงปูนมันกันน้ำได้นะฮะฝนตกก็ไม่เป็นไร
ใช่น้ำมันจะลื่นนะไม่เป็นไรค่ะ
ทีนี้ผมถามว่าถ้าไม่ห่อกับห่อมันต่างกันยังไงครับ
โอ้ถ้าไม่ห่อไม่ห่อมันก็เปรี้ยว
นะ
มันเปรี้ยวแล้วมันก็เนื้อไม่นิ่ม
นะครับ
เนื้อกระท้อนเนี่ยจะไม่นิ่มปุยมันก็จะไม่เยอะ
นะครับ มีผลอย่างนั้นเลยครับ
ใช่ค่ะปุยจะไม่เยอะปุยมันจะแห้งแห้ง
คือพามาปุ๊บเห็นแห้งๆอย่างนี้เลยไม่มีปุยไม่ปุยเลยเนาะ
แห้งแห้งไม่มี ใช่ค่ะ
อ่ะคราวนี้เรามาเก็บไปเลยดีไหมฮะ อันนี้เขาขายตอนนี้เขาขายกิโลกรัมเท่าไหร่ครับ
อาหาร ยุคใหญ่ห้าสิบ
ลูกใหญ่ห้าสิบบาท
แล้วก็มาสามโลร้อย
สามโลร้อย
ค่ะ
อันนี้ครับคุณประจวนครับเดี๋ยวเราเก็บตรงนี้พอแล้วเราไปดูลูกใหญ่ๆกันข้างในดีกว่าครับ
ไป <laughs>
ได้ครับคุณประจวนครับ
แหมคุณตั๊กมาดูเรื่องราวของกระท้อนแล้วทราบหรือไม่ครับว่ากระท้อนมีชื่อเรียกตามภาคต่างๆอีกหลายชื่อในภาคอีสานเรียกว่าหมากต้องและบักต้องภาคเหนือเรียกว่ามะตึ่นและมะต้องภาคใต้เรียกว่าล่อนเตียนสตียาสตูและสโตกระท้อนเป็นผลไม้ที่มีสารแอนตี้ออกซิแดนต์สูงที่จะช่วยต้านอนุมูลอิสระการรับประทานกระท้อนจะช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งบำรุงโลหิตแก้ลมจุกเสียดอีกด้วยนะครับ
อันนี้เรามีที่ผมถือติดมือมานะครับเมื่อกี้แวะไปตัดมาคือปุยฝ้ายอันนี้เป็นอีล่าดูใกล้ๆมันต่างกันไงครับคุณขวัญเมืองครับ
อ๋อต่างกันทั้งดูสิคะเนี่ยผิวก็ต่างกัน
นี่
อ่าปุยฝ้ายเขาผิวเนียนไหมคะ
เนียนเลย
ค่ะปุยฝ้ายผิวจะเนียนอีล่าเนี่ยผิวจะ เป็นร่องๆริ้วๆมือลองสัมผัสดูสิคะ
ฮะมันจะสากกันเลย
ใช่ค่ะสากกว่ากันเลย
อันนี้เนียนนุ่มเลยนะ
อีนี้เนียนเนียนปุยฝ้ายจะทานได้ถึงเปลือก
อืมทานได้ถึงเปลือก
อร่อยค่ะ
ทาน
จะนิ่ม
โอ้โหนี่ความนิ่มครับ อือ
อร่อยไหมคะ
นุ่มมาก เราเปรียบเทียบกับอีล่าครับ
เปรียบเทียบแต่ปุยฝ้ายเขาจะเนื้อหวานกว่า หวานกว่าไหมคะ
อืม
ปุยฝ้ายเนื้อหวานกว่า
ครับนี่ปุยฝ้ายหวานกว่า
ใช่ค่ะ
อีล่าจะเปรี้ยว
ใช่ค่ะอ่า
อืม
<laughs> ถูกต้อง
ตรงนี้ต้องก่อนอื่นต้องขอบคุณมากครับคุณขวัญเมืองครับขอบคุณมากครับสำหรับให้เรื่องของความรู้กระท้อนในวันนี้นะครับก่อนจะไปดูช่วงหน้านะครับกระท้อนเราทำอะไรได้อีกบ้างนะครับเราไปหาน้องแอมครับไปมอบโชคกัน
ค่ะ